ปฏิญาณตนร่วมกันเนาะ ครับ เพราะว่าผมก็ได้เปิด และเมื่อกี้อธิษฐานกับศาสดาแล้วใช่ไหมเพราะว่าท่านเป็นองค์ศาสดานะฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีท่าน มนุษย์บนโลกใบนี้ก็ไม่มีอาจารย์วิทย์ที่จะเข้าถึงธรรม เห็นแจ้งในสิ่งที่พุทธเจ้าเห็น และก็จะไม่มีคนที่เดินตามเส้นทางของผมได้ ต้องขอบคุณพระพุทธเจ้านะฮะ คือผมไม่ต้องไปอวดอ้างท่านหรอก แต่พระพุทธเจ้าคือครูบาอาจารย์อยู่ในใจ สูงสุดอยู่แล้วสำหรับเรา สำหรับคนอื่นช่างหัวมัน
ค่ะ
มันจะคิดว่าผมเป็นคนยังไงก็ช่างมัน
ค่ะ
นอกศาสนาเก่งกว่าพุทธเจ้าอะไรก็ช่างหัวมัน เพราะคนพวกนั้นมันไม่ได้ทำประโยชน์อะไรหรอก มีแต่ทิฏฐิมานะ ทีนี้เราจะมาที่ปฏิญาณตนนะ ตอนนี้ป้าก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ค่ะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
เพราะว่าป้าเห็นตรงนี้มาแล้วก่อนหน้านั้นเพียงแต่ว่ามันเหมือนมันค่อยๆสืบกลับ
ค่ะ
แล้วก็มาเอาปัญญาให้มันฟันให้มันขาด ป้าพร้อมไหมที่จะปฏิญาณตน
พร้อมค่ะ
ครับ ป้าเอ่ยชื่อและนามสกุลตัวเองเนาะ พูดตามผม ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านางฉวีวรรณ พลศรีลา
ขอปฏิญาณตน
ขอปฏิญาณตน
ด้วยสัจจวาจา
ด้วยสัจจวาจา
จากหัวใจ
จากหัวใจ
ต่อหน้าอาจารย์วิทย์
ต่อหน้าอาจารย์วิทย์
และสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
เมื่ออาจารย์วิทย์
เมื่ออาจารย์วิทย์
เปิดธรรมสองด้าน
เปิดธรรมสองด้าน
ทั้งปรมัตถสัจจะ
ทั้งปรมัตถสัจจะ
และสมมุติสัจจะ
และสมมุติสัจจะ
ให้เห็นธรรมคู่นี้แล้ว
ให้เห็นธรรมคู่นี้แล้ว
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ก็จะไม่ประมาทในธรรม
ก็จะไม่ประมาทในธรรม
ไม่ประมาท
ไม่ประมาท
ในคุณของครูบาอาจารย์
ในคุณของครูบาอาจารย์
ไม่ว่าในที่ลับ
ไม่ว่าในที่ลับ
และที่แจ้ง
และที่แจ้ง
จะไม่ตั้งตน
จะไม่ตั้งตน
ไปสอนธรรมะให้ใคร
ไปสอนธรรมะให้ใคร
เพื่อลาภสักการะ
เพื่อลาภสักการะ
ไม่คิดคด
ไม่คิดคด
ทรยศ
ทรยศ
ต่อครูบาอาจารย์วิทย์
ต่อครูบาอาจารย์วิทย์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะถือสัจจวาจานี้
จะถือสัจจวาจานี้
จนสิ้นชีวิต
จนสิ้นชีวิต
ถ้าข้าพเจ้า
ถ้าข้าพเจ้า
ผิดสัจจวาจา
ผิดสัจจวาจา
ขอให้ธรรมที่เป็นแก่น
ขอให้ธรรมที่เป็นแก่น
จงเสื่อมไป
จงเสื่อมไป
ด้วยสิ่งที่ข้าตั้งปฏิญาณ
ด้วยสิ่งที่ข้าพเจ้าตั้งสัตย์ปฏิญาณ
การสอนธรรมะหรืออะไรที่เกี่ยวเนื่องด้วยจะได้ลาภสักการะตรงนั้นมา การกล่าวเนื่อง
การกล่าวเนื่อง
ที่จะบอกต่อ
ที่จะบอกต่อ
เพื่อจะเอาลาภสักการะตรงนั้นมา
เพื่อจะเอาลาภสักการะตรงนั้นมา
เป็นสิ่งที่นำ
เป็นสิ่งที่นำ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ฉิบหายวายป่วง
ฉิบหายวายป่วง
สิ่งที่จะได้มา
สิ่งที่จะได้มา
ในธรรมที่ข้าพเจ้า
ในธรรมที่ข้าพเจ้า
ได้แสดงไป
ได้แสดงไป
ส่งต่อไป
ส่งต่อไป
ให้แก่กัลยาณมิตร
ให้แก่กัลยาณมิตร
ขอให้
ขอให้
ความเจริญทั้งหลาย
ความเจริญทั้งหลาย
สิ่งดีๆ
สิ่งดีๆ
กัลยาณมิตรที่ดี
กัลยาณมิตรที่ดี
ได้มาพบเจอกัน
ได้มาพบเจอกัน
มาพบเจออาจารย์วิทย์
ประสบพบเจออาจารย์วิทย์
จนถึงที่สุดแห่งธรรม
จนถึงที่สุดแห่งธรรม
เมื่อข้าพเจ้า
เมื่อข้าพเจ้า
ตั้งจิตปฏิญาณตนอย่างนี้แล้ว
ตั้งจิตปฏิญาณตนอย่างนี้แล้ว
จงเต็มกำลัง
จงเป็นกำลัง
จนเต็มกำลัง
จนเต็มกำลัง
ก็ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า
ก็ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า
ประสบแต่ความสุข
ประสบแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
และมีดวงตาเห็นธรรม
และมีดวงตาเห็นธรรม
จนถึงที่สุดแห่งธรรม
จนถึงที่สุดแห่งธรรม
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
สาธุ
สา
สาธุ สาธุ
สาธุ
ครับ ธรรมผมเนี่ยมันเป็นธรรมที่เอาความโลภนำไม่ได้ เอาความอยากนำไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ผมไม่ได้ทำด้วยตัณหา
ค่ะ
ตั้งแต่แรก ผมไม่ได้เรียกร้องอะไรกับใคร แต่สิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ถึงที่ถึงผมทำ เพราะฉะนั้นผมจะไม่วัดค่าการไปบอกคนนั้นว่าเฮ้ย การจะช่วยใครสักคนน่ะ หรือการจะทำอะไรก็ตาม เราจะไม่เอาเรื่องพวกนี้ไป ผมจะไม่มีแบบนั้น
ค่ะ
ผมจะเดินด้วยคุณธรรม แล้วผลสำเร็จมันจะตามมา คนจะศรัทธาด้วยความที่เราเป็นคนจริง
ค่ะ
นะฮะ แค่นั้นเอง เรามีสัจจะ ไอ้เงินทองอ่ะ ผมหาเงิน 1,000 ได้ตั้งแต่เมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วนะฮะ ผมขายของเขาทำงานวันละไม่ถึง 80 บาท แต่ผมหาเงินได้ แต่ผมใช้ ผมเลี้ยงเพื่อนฝูงผมใช้ ผมลำบากมาตั้งแต่เด็ก ผมไม่บูชาเงินนะฮะ แต่ผมที่ทำผมก็ดูแลครอบครัวและบริวารเท่านั้นเองผมต้องทำ และผมบอกว่าผมสอนธรรมะเลี้ยงชีพ ส่วนที่ผมช่วยคนผมก็ช่วยนะฮะ ทีนี้มา ป้านั่งลง ให้มันเสร็จพิธีปวดเข่าไหม
ไม่ปวดค่ะ
อดทนเอานิดนึง ก็อย่าเพิ่งวางนะ ทีนี้พิธีอันเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะ
ค่ะ
เราเป็นศิษย์เป็นครูบาอาจารย์กัน
ค่ะ
อย่างสมบูรณ์
ค่ะ
ผมก็ขออวยพรให้ป้าในทางโลก ขอให้ป้ามีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ให้ลูกเต้าน่ะทั้งหลายอะที่ป้ามีทั้งสองคนให้รู้จักบุญคุณพ่อแม่ กตัญญูรู้คุณ ดูแลพ่อแม่ยามเจ็บยามแก่ยามเฒ่า ขอให้เขาได้เดินเส้นทางสัมมาทิฏฐิ ให้เขาได้เป็นเด็กกตัญญู ตอบแทนบุญคุณของเราที่เราเลี้ยงดูมา แล้วก็ขอให้อำนาจพุทธคุณ บุญบารมีในธรรมะชั้นสูงเนี่ย เหนี่ยวนำคุ้มครองแม่และครอบครัว ส่วนทางธรรม ผมก็ขออวยพรให้แม่ได้ดวงตาเห็นธรรม เมื่อเห็นแล้วก็ขอให้ถึงที่สุดแห่งธรรม สิ่งไหนที่ติดที่ค้างที่คาข้องอยู่ก็ขอให้สว่างออก ไหลออก คลายออก ขอให้ปัญญา
สาธุ
ที่อาจารย์ได้แสดงไลฟ์สด ทั้งสดสอนสด และใน YouTube ไหลลงใจทำลายอาสวะทั้งหมด เกิดความสว่างไสวรู้แจ้งเห็นจริง จบสิ้นภพชาติในชาตินี้ สาธุครับ
สาธุ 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 สาธุ
โอเคครับ ครับเดี๋ยวแม่นั่งที่เดิม ที่เดิมสบายสบาย หรือแม่จะไปนั่งบนหลังคาก็ได้
<chuckles>
ผมไม่ถือ เพราะทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วเนาะ
ค่ะ
ภาระทั้งหมดที่ผมได้ให้ธรรมะแม่ทุกอย่างครับ
ค่ะ
ชี้ให้เห็นทุกประการทีนี้ก็เหลือแต่ประสบการณ์ แม่ ตอนที่แม่ได้หลุดออกมาจากตรงนั้นน่ะก่อนหน้านั้นนานหรือยัง
ปีหนึ่งแล้วค่ะ ปีหนึ่งแล้ว
เพียงแต่บางอย่างเราก็ไม่ได้รู้พวกปรมัตถ์ไอ้พวกไอ้สมมุติบัญญัติเยอะใช่ไหมอย่างเช่น
ค่ะไม่เข้าใจพวกนั้นไม่ได้ศึกษาไม่ได้เข้าใจลึกๆถึงขนาดนั้น
ไอ้พวกภาษาที่เขาศึกษาทางไอ้
ค่ะ
บาลีหรือคำศัพท์พวกนั้นแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ธรรมะมันเกิดที่ใจเราแล้ว
ค่ะ
เหมือนผมถามแม่เมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
ทำไมแม่ถึงไม่รู้เรื่องขันธ์ห้าแล้วพอผมแม่ก็ลืมไปแล้วเพราะว่าแม่ไม่ค่อยได้จำแล้ว
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งพอผมถามแม่ก็ ไม่รู้เรื่องพูดวกไปวนมาในตรงนั้นซึ่งผมเห็นว่า ผมเห็นว่ามันไม่เป็นสาระเพราะว่าสิ่งที่แม่เห็นมันเป็นอีกด้านหนึ่งแล้วผมก็เลยเสียเวลาอยู่กับตรงนั้นเอ้า ตรงนั้นมันหยาบนี่หว่าผมก็เลยไม่คุยแล้วเพราะว่าผมได้คุยกับแม่เมื่อตอนเย็นนี้แล้ว ที่ผมถามแม่3 คำ แล้วผมบอกผมรู้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันใช่ไหม แต่ผมก็เลยเรียกแม่ว่าเพราะว่าผมสอนแม่ผมไม่มีพลังลบอะไรเลยนะ ผมไม่มีอะไรลบเลยเพราะแม่ มันไม่ได้มีทิฏฐิมานะตรงนั้น นะครับ
ค่ะ
ต่อให้มีพลังลบผมก็ต้องทำมันคือหน้าที่ นะฮะ
คนมาก็ไม่มีพลังลบค่ะ
ผมรู้ผมสัมผัสได้ เพราะว่าเวลาผมช่วยแม่เมื่อวานเนี้ยผมคุยกับแม่ไปกระแทกไปเมื่อวานผมไม่สบายนะ
ค่ะ
ยังไม่ 100% ผมขึ้นไปผมรู้สึกว่าร่างกายผม ก็เหมือนค่อยๆคลายออกจาก ความเจ็บป่วย ที่มันยังค้างคาอยู่แล้วผมก็กลับมาเป็นปกติ นะนี่คือหน้าที่ของผมที่ผมทำนะฮะ ผมไม่ได้ซีเรียสกับมันหรอกจะเจ็บจะป่วยอะไรมันก็เราเลือกที่จะเดินเส้นทางนี้แล้ว ใช่ไหมล่ะฮะ
ใช่ค่ะ
มันก็ผมเป็นหน้าที่ปลดปล่อยจิตวิญญาณไง ตายความตายมันก็ไม่ได้เป็น สิ่งที่ว่าผมจะต้องไปยึดมั่นถือมั่นไงมันจะเป็นอะไรก็
ใช่ค่ะใช่ใช่
มันคือผมผ่านเรื่องพวกนี้มาเยอะแล้วอะเพราะฉะนั้นผมไม่ได้เอาเป็นสาระ
ค่ะ
แต่ก็แค่บางอย่างก็พูดไป
ค่ะ
เพื่อให้ลูกศิษย์เห็นประโยชน์มันเท่านั้นเอง แต่ผมไม่ได้แล้วแต่ใครจะเห็นไม่เห็นผมไม่ได้เอามาเป็นสาระ
ค่ะ
นะฮะถ้าเขา กตัญญูรู้คุณเขาเห็นประโยชน์มันน่ะผู้ที่เขานั่นเขาก็จะส่งเสริมเราเอง ตามนั้น
ค่ะ
ตอนนี้แม่ก็ไม่สงสัยอะไรแล้ว
ไม่อะค่ะ
เห็นทุกอย่างแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จุดที่มันบอดที่เราหลงเข้าไปก็รู้แล้วเนาะ
ค่ะ
กลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมก็อยู่แบบสมถะเราแม่อยู่อย่างนั้นน่ะดีแล้ว
ค่ะ
คือจะทำให้ใจเราไม่ว้าวุ่นกับใคร
ใช่
คือบางทีอย่างผมเนี่ยมันมีสิ่งรับผิดชอบไง มันก็ทำให้ผมจะต้องทำนู่นทำนี่กับสิ่งนู้นสิ่งนี้ไม่จบสิ้น เดี๋ยวก็ต้องมีภาระตรงนู้นตรงนี้วุ่นวาย บางทีก็ทำให้เรื่องพวกนี้มันรบกวนเราอะแต่มันต้องทำไปก่อนเพื่อให้สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยบรรลุจุดประสงค์นะฮะอย่างเช่นสถานแห่งปัญญาเนี่ยผมต้องทำให้บริบูรณ์
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ได้มีเวลาเป็นของตัวเองบ้างสอนธรรมะบ้างเพราะมันยังไม่บริบูรณ์ผมก็เลยต้องทำ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ก็คุยกับอาจารย์ที่ อาจารย์
อ๋อมหา
ถามหา
อืม
ก็ถามท่านอยู่
อืม
ท่านก็พูดให้ฟังทุกอย่างนั่นแหละก็อยากมีกำลังช่วยจังเลย
อืม อืม
อยากมีกำลัง
อืม ก็ช่างมันเถอะตาม
ค่ะ
เราก็มีเขาช่วยได้ตามที่เราช่วยเพราะคนที่เขา
ค่ะ
มีปัจจัยที่เขานั่นเขาไม่เห็นประโยชน์มันหรอกเพราะว่าคนพวกนั้นเขายังวิ่งตามกระแสบุญกระแสบาปอยู่เขายังเห็นประโยชน์ในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
เขายังหลงสีอยู่อ่ะเขายังไม่รู้เลยว่าผมสอนเรื่องอะไรไง
มันต้องมีกำลังสักวันหนึ่งถ้ายังไม่ตาย
อืม ครับผม ทุกวันเนี่ย สมัยก่อนนะผมก็โดนคนพูดอย่างนั้นอย่างนี้จนผมเบื่อผมไม่อยากฟังเลย ก็ ผมจะ คนไหนที่เขามีจริงๆเขาก็ทำจริงๆเขาไม่ได้นั่น
ค่ะ
ก็นั่นแหละผมทุกวันนี้ผมก็เลยช่างมันเดินไปเรื่อยๆกับลูกศิษย์ แต่ผมว่าสิ่งที่ผมจะทำอยู่ก็คือการทำรั้วประกาศแต่ส่วนอื่นก็ต้องทำมาแหละ เพราะว่าการซ่อมแซมอะไรเนี่ยการทำจัดสวนจัดอะไรเทคอนกรีตอะไรมันต้องมีไงทำถนน งบประมาณส่วนนั้นมันก็เหมือนมันไม่พอ ถ้าทำงวดนี้ที่เขาเทนี่ก็น่าจะ ได้เบียดแบ่งเอาเงินทำรั้วไปหน่อยนึงแล้วผมจะประกาศเรื่องรั้วอีกทีหนึ่งผม จะดูงบประมาณของมันแล้วประกาศทีเดียวแล้วก็ทำให้มันเสร็จแล้วหลังจากนั้นค่อยมาค่อยๆ ทำจุดนั้นจุดนี้ไปเรื่อยๆแต่รั้วมันสำคัญไงตรงนั้นไม่อย่างนั้นไก่หมาเข้ามาคุ้ยขยะหมดเลยไม่เป็นส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีขยะ
อืม
อยู่หน้าประตู
อืม
ซะเลย
นั่นแหละหมามันเข้ามา ผมอุตส่าห์ซื้อถังขยะมาแล้ว ตรงนี้แหละมันแร้นแค้น
ค่ะ
นะฮะ แม่ก็โอเคแล้วเนาะ
ค่ะ
กลับไปก็ใช้ชีวิตปกติ ก็ผมก็อย่างนี้แหละคนเก่าไปคนใหม่มา
ค่ะ ค่ะ
ก็มาเยี่ยมเยียนกันไปแล้วก็จากไปก็ มันเป็นธรรมะคือมันไม่ได้ให้ยึดติดจนแบบว่า โอ้โหแต่ที่อื่นมันไม่ได้เป็นแบบนั้นคือ มันจะผูกกันมันเป็นกรรมร่วมกันนะก็ต้องไปสร้างกันอยู่นั่นน่ะ
ใช่
อืม
สร้างมาเยอะแล้วนะตอนนั้นยังอยู่สี่มุมเมืองก็เป็นแม่ค้านะเป็นเจ้าของแผง
เออ อืม อืม
ขายมะกอเป็นวันละ3 ตัน4 ตันอะไรพวกนี้มันมีเงินนะช่วงนั้นนะ
อืม อืม
ก็ติดธรรมกาย
เนี่ย ก็ไปเสียตรงนั้น
เยอะ
มันเป็นวิบากที่เราต้องลดชดใช้
อืม
ครับมันออกต้องออกไปทางใดทางหนึ่งนะฮะ
ใช่ อันหนีออกตลาดไปอยู่ตรงโน้นแล้วก็ รายได้ก็ไม่มีอะไรละ
อืม
แต่ก็อยู่ได้
อืม
อยู่ได้
ครับ นั่นแหละ
ขายไอ้โน่นไอ้นี่เข้าไปเอาในสวนน้องๆแหละไปเอา
ครับ เออ
พอได้อยู่ได้กินได้ซื้อกับข้าวกับข้าวไม่ได้ซื้อ
เออ
ผักล้วน
อืม อยู่ที่แม่อยู่นะ
ๆค่ะ
มันก็ดีไงธรรมชาติ
ผัก
สุขภาพเรา
กบเขียดกุ้งหอยปูปลามันก็มีแต่เรา ไม่รู้อ่ะมันไม่อยากฆ่าเขาไม่ฆ่าเลยนะ
เออก็ดีนั่นแหละ
ไม่ฆ่า
นั่นแหละการไม่เบียดเบียนคน เราไปซื้อซากกินก็ได้ถ้าเรามีเงินเราไปซื้อของที่เขาผมก็ทำอย่างนั้นแหละ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เออบางอย่างผมไม่ได้กินเลยนะอย่างหอยแมลงภู่หอยแครง <laughs> ผมก็มันรู้สึกหอยลายอย่างเงี้ยมันต้องผมไปซื้อตาม
ค่ะ
แมคโครที่เขาน็อกไปแล้วอ่ะ เพราะเรา มันรู้สึกว่าการฆ่าน่ะมันไม่เหมาะกับเราแล้วไง นะฮะผมก็ไม่ทำแต่ไอ้เรื่องตัวนี้ผมไม่ทำมาตั้งนานแล้วนะ
ใช่ อันเหมือนกันค่ะอันนี้ก็
ก่อนที่ผมจะเห็นธรรมเนี่ย
นานแล้วค่ะไม่ทำเลยไม่ฆ่าเลย ไม่อะไร
ตะโกงตะขาบมากัดผมอะไรอย่างเงี้ยผมปล่อยหมดเลยนะ ขาผมบวมผมปล่อยหมดเลย ผมไม่ทำร้าย
โอ้อันนั้นไม่ได้เลยค่ะ
เออผมไม่ทำร้ายเขา
ให้มาทำร้ายร่างกายเรานี่ ทันทีเลยไม่เอาไว้
ผมนอนอยู่อ่ะมันก็เข้ามากัดผมช่วงบททดสอบช่วงหลังจากนั้นไม่มีเลย เออเพราะมันตอนที่ผมในค้นหาความจริงตรงเนี้ยเคร่งครัดกับการ ปฏิบัติอ่ะโอ้โหมันเข้ามากัดผมบ่อยมากทดสอบผมหมดทุกอย่างไม่ว่าเรื่องชีวิตเรื่อง สารพัดค้าขายแย่หมด บ้านก็เช่าลูกก็เรียนโอ้โหหาเงินไม่ได้แต่เราผ่านมาหมดไงเราช่างแม่งตายก็ตายไงชีวิตเราก็ลำบากมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอ่ะ ก็เลยมันเป็นเรื่องอะไรที่เรารับได้อ่ะ
อืม
คือสุดท้ายแล้วคนเราก็ต้องตายกูก็ทำดีมาทั้งชีวิตแล้วนี่หว่าเออผมคิดอย่างนั้นน่ะก็เลยผ่านอุปสรรคทุกอย่างมาได้ สุดท้ายผมก็พลิกโลกพลิกธรรมจนสำเร็จในด้านของธรรมะออกบวชนะแม่ผมอะพอสำเร็จแล้ว5 เดือนออกบวชเพื่อจะเผยแพร่สัจธรรม พอไปบวชแล้วนี่โอ้โหเจอพระ สายผมก็บวชสายหลวงพ่อพุทธทาส พระที่ว่าเป็นสายของหลวงพ่อพุทธทาสไปบวชแล้วก็โอ้ยังไม่มีใครเข้าถึงธรรมะเลย คำพูดเอาของเซนมาพูดของหลวงพ่อพุทธทาสหลวงพ่อชา เออเอาแต่เกจิทั้งนั้นน่ะดีๆทั้งนั้นแต่ไม่มีใครเข้าถึงเลย ผมสัมผัสได้หมดเลยผมไปยันจันทบุรีก็สัมผัสได้หมดอ้างว่าเป็นพระอรหันต์ไปแล้ว สำนักไอ้วัดนี้เขาเป็นพระอรหันต์เจ้าอาวาสศึกษาเซนมาผมก็ไปสัมผัสมาหมด เราไม่สามารถที่จะเผยแพร่ทำได้อะอยู่ไป ในเครือข่ายพวกเนี้ย เออมันมีแต่การชิงดีชิงเด่นกันผมจะบอก
ใช่ใช่
ผมก็เห็นว่าผมไม่สามารถที่จะเกิดประโยชน์สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเผยแพร่ธรรมของพุทธองค์ในสิ่งที่เราเห็นแจ้งเพื่อจะไม่ให้คนหลงอ่ะมันพูดไม่ได้ เพราะว่าสิ่งที่เราพูดมันขัดแย้งกับเขาหมดเลย เออมันไม่ตรงกับเขาหมดเลย เขายังมีทิฏฐิมานะไง เขายังมีอัตตาตัวตนอยู่ไงเขายังยึดมั่นถือมั่นอยู่ไงในครูบาอาจารย์ไง เออในพุทธเจ้าอยู่ไง ยึดมั่นในหลักธรรมตรงนั้นอยู่ ผมบอกไม่มีพุทธเจ้าพุทธเจ้าอยู่ในจิตใจเธอแหละ เออแค่นี้เขาก็ฟังไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่พอใจแล้ว ผมจึงสึกออกมาเพื่อทำมาหากินเพื่อหาที่สักแปลง กับคุณบัวเนี่ยพอได้ที่สักแปลงแล้วเราก็จะปลูกกระต๊อบอยู่ ไม่ต้องเช่าบ้านเขา เขาตัดน้ำตัดไฟช่างมันตอนตายไม่ต้องมีใครไล่เราออกจากบ้านเวลาเราป่วยอยู่มันเป็นบ้านของเราไงผมคิดได้แค่นี้แล้วธรรมะผมก็ไม่เคยคิดว่าจะไปสอนใครนะ เพราะผมก็เขียน นั่นไปผมก็เขียน หัวข้อลงใน Facebook แล้วหลังจากนั้นผมก็ทำคลิปเล่นๆมันก็เลยทำคลิปน้องหมาผมที่ผมเลี้ยงเจ้านมสดที่อยู่กับผมทุกวันเนี่ย ผมก็ยังก็เลยสอดแทรกธรรมะไปมาผมก็เลยพูดเรื่องธรรมะไปเรื่อยๆไม่เคยตั้งตนที่จะเป็นอาจารย์นะ หลังจากนั้นคนเริ่มเข้ามาหาผม บางคนก็สว่างไปบางคนก็ได้ความรู้ไปประมาณนึง มันทำให้คนทุกคนพอไหลเข้ามาหาผมเราเริ่มเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนครอบครัว เราจะทำมาหากินก็ลำบาก เพราะมันมีคนโทรเข้ามาเนี่ยเราจะทำงานทำการของเราเลยรู้สึกว่า คนพวกนี้ไม่เห็นประโยชน์อะไรกับเราเนาะเขาไปทำบุญทำอะไร ผมก็เลยตัดสินใจประกาศทำเลยแล้วการความรู้ของผมมันน่ะการตรัสรู้ธรรมของผมมันค่อยๆขยับขึ้นไง เพราะส่วนหนึ่งผมก็ทำมาหากินใช่ไหมแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยมันแจ้งขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ก็เลยประกาศทำเลย หลังจากนั้นผมก็ช่วยคนต่างประเทศหมดเลยเปิดทางไลน์หมดเลยพลังผมเยอะตอนนั้นนะ กระแทกลงไปนี่สะเทือนน่ะ ดึงคนหลุดฉับพลันตรงนั้นก็มีเยอะ แล้วผมประกาศทำไว้บางคนฟังแล้วพลิกก็มี นั่นแหละ ทุกอย่างอะโทรศัพท์ เปิดไลน์คุยกัน นั่นแหละฮะหลังจากนั้นก็มีคนเริ่มเข้ามาหาผม มีมาทั้งคนเลว ทำเป็นมาหาเพื่อจะโอ้ยนี่แหละของจริงมาหาสุดท้ายก็ เลวไปยังไม่มีที่สิ้นสุดอะพวกมันสุดท้ายคนเลวออกไปจากผมหมดแล้ว นะ ถ้าคนที่ออกไปจากอาจารย์วิทย์อยู่ไม่ได้แสดงว่าพวกนั้นเนี่ยยังไม่สิ้นอาสวะ ผมเนี่ย นั่นที่สุดแล้วผมอาจจะแรงคำพูดผมอะผมพูดตรงๆผมยกยอปอปั้นใครไม่เป็น นะผมพูดตามความจริงหน้าเสือดีผมก็ดี คุณต้องเดินตามอาจารย์ผมเป็นครูบาอาจารย์ของคุณคุณต้องฟังผม ถ้าคุณไม่ฟังผมก็คุณเขาไม่เคารพผมเนี่ย ถูกไหมล่ะฮะบางอย่างผมต้องรู้มากกว่าคุณอยู่แล้ว ผมเป็นครูบาอาจารย์ เราจะไม่ตีตัวเสมอครูบาอาจารย์ไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ประเมินความรู้ ผมมีความเฉียบขาดเฉียบคมของผมอยู่ นะพวกนั้นมันก็เลยอยู่กับผมไม่ได้กระเด้งออกไป เพราะอาจารย์รู้ได้เขาก็รู้ได้อะ ทำไมห้ามแม่ไปสอนคนนั่นไง ไม่ได้ห้ามมึงกำลังหลง มึงไปสอนเขา มึงจะสอนยังไง มึงก็เอาความจำของอาจารย์ไปสอน มันจะมีพลังอะไรใช่ไหม
ค่ะ
พูดไปก็เท่านั้นน่ะ ขนาดแม่ฟังธรรมะผมอะแม่ยังหลุดออกจากตรงนั้นเลย
ค่ะ
เห็นไหมล่ะแต่ว่ามันไม่จบไงคือปัญญามันไม่เด็ดขาดมันก็กลับเข้าไปอีก
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
แม่ถึงรู้ตัวว่าเอ้ยมันไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย นั่นแหละ
ใช่
ตรงนี้แหละ เพราะว่าเรายังถอยไม่สุดถอยสุดแล้วแต่ว่า ถอยสุดหยุดเป็นเห็นได้แต่ทำลายมันไม่สิ้นไง
ใช่
แต่ทีนี้เรามาทำลายให้มันสิ้นจุดต่อมแห่งผู้รู้
ใช่
แห่งตัวมโนวิญญาณมันอยู่ช่องไหนเราต้องทำลายให้มันเกลี้ยง นั่นแหละฮะ แล้วเราจะรู้จักคุณของครูบาอาจารย์
ค่ะ
นะฮะ ผมมาทำหน้าที่แบบนี้โดยตรง ผมไม่รู้ว่าอะไรส่งผมมาน่าจะเป็นตัวผมเองอะ ส่งให้ตัวเอง
<chuckles> ค่ะ เหมือนกันค่ะ ก็มีหน้าที่มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ก็ถึงเวลามันต้องมา
ครับ ครับ
ค่ะ
ส่งให้ผมมาผมก็แค่ขอโสดาบันเองตอนแรกผมเบื่อทั้งโลก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมมาทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จทำดีทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะก็มีแต่เหตุการณ์พลิกผันหมดเลยชีวิตผมอ่ะ ทำให้ผมเบื่อหน่ายผมก็หวังว่าชาตินี้ผมจะไม่อยาก ตกอบายอีกแล้วขอ7 ชาติไว้เป็น โสดาบันแต่เวลาไหว้พระสวดมนต์ในขณะนั้นนะนู่น คำพูดของผมคำอธิษฐานของผมอะไรรู้ไหมขอให้ลูกได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนพุทธเจ้าเห็นแล้วลูกจะช่วยคนต่อไป
โอ้
แต่ไอตอนที่เราปรารถนาแค่โสดาบัน
ค่ะ
7 ชาติก็ดีแล้วแต่เวลาสวดมนต์เสร็จทุกวันนะวันละ2 รอบ ผมอธิษฐานอย่างนี้ตลอดไม่รู้คำอธิษฐานนี่มันมายังไง อยู่ๆมันก็สวดมนต์เสร็จมันก็พูดคำนี้ออกมาแล้วก็พูดต่อเนื่องกันมาจนวันสำเร็จธรรมนั่นแหละ แล้วก่อนมันมีครั้งหนึ่งที่ผมนอนตื่นขึ้นตี 2ฝันก่อน ฝันว่าได้ไปกราบพุทธเจ้าฆราวาสเต็มหมดเลย ใส่ชุดขาวกันหมดเลยนะแล้วก็กราบพระองค์ พอกราบเสร็จพุทธเจ้าชี้มาทางผมอะ แล้วฆราวาสทั้งหมดอะกราบผมหมดเลยผมก็สะดุ้งตื่นไง เอ้าผมก็เฮ้ยกูฝันอะไรวะอย่างเงี้ยก็วิ่งเข้าไปในห้องพระไปกราบแล้วก็พูดคำเนี้ย ถ้าเป็นนิมิตหมายที่ดีไอสิ่งที่ลูกอธิษฐานไว้ขอให้ลูกสำเร็จด้วยเถิดหลังจากนั้นอะ ผมว่าไม่เกินครึ่งเดือนผมก็สำเร็จ อยู่ๆก็รู้ตัวขึ้นมาพลิกเลยว่าโอ้โหหลงหมดเลยนี่หว่ามันเป็นเรื่อง
อืม
อัศจรรย์สำหรับผมนะเป็นเรื่องที่มันไม่น่าเหลือเชื่อ
ใช่ค่ะ
ผมแค่ต้องการความเป็นโสดาบันผมอยากปิดอบายภูมิ3ท่องใน
อืม
สวรรค์กับนรกตามความเชื่อเรานะเอ้ยสวรรค์กับมนุษย์สวรรค์กับมนุษย์ตามความเชื่อที่เราถูกสอนมาได้ยินมาเนาะแค่นั้นเอง
ค่ะ
ไม่ได้ ความคิดตรงนั้นมันอยู่แค่ตรงนั้นแต่ตอนอธิษฐาน ต่อหน้าองค์พระประธานเนี่ยอีกแบบหนึ่งแล้วมันมีคนก๊อปปี้ผมเอาเรื่องแบบนี้ไปพูดนะทุกวันเนี่ย ต้องอธิษฐานก่อนเขาปรารถนามาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมีไปหมดเลย พวกเนี้ย เพื่ออ้างตัวเอง ผมพูดเนี่ยทุกอย่างเป็นสัตย์จริงของผมหมดเลย ผมไม่ใช่คนเป็นตอแหลไง คือผมอ่ะเป็นคนพูดตรงขวานผ่าซากยกยอใครไม่เป็นนี่คือนิสัยทุนเดิมเลย แล้วเป็นคนอย่างเงี้ย ถ้าจะให้พูดกับมันเห็นอีกเห็นแบบนี้แล้วจะให้พูดไปตรงกันข้ามผมทำไม่ได้ นะฮะ สิ่งผมจะพูดแต่ความจริงเท่านั้นเอง แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีสนุกสนานก็อาจจะมีผสมบ้าง แต่เรื่องที่มันเป็นเรื่องเป็นราวมันต้องจริง เรากล่าวอะไรไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันคืนน้ำลายตัวเองทีหลังไม่ได้ ไม่งั้นใครจะมานับถือเราอะ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันก็เสื่อมดิเถอะต่อให้คนหลงอยู่นับถืออยู่มันก็เสื่อมของเราอะเสื่อม แต่นี่ไม่มีเสื่อม ผมนึกว่าใครที่ปฏิญาณตนกับผมให้สัจจวาจาแล้วทำผิดนอกลู่ต่างๆเดี๋ยวธรรมะจะเสื่อมเพราะคุณจะไม่ถึงทั้งที่สุดแห่งธรรมตั้งแต่แรก เพราะว่าใจคุณไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่แรกไง พอใจไม่บริสุทธิ์ปั๊บต่อให้อยู่กับผมนานเป็น4 ปี5 ปี10 ปี20 ปี มันก็เสื่อมเพราะอะไรมันพร้อมที่จะเสื่อมได้ตลอดมันพร้อมที่จะคิดคดทรยศได้ตลอด
คำปฏิญาณไอ้เนี่ยขอให้มีสติปัญญามีดวงตาเห็นธรรมนี้ปฏิญาณมาโดน หลายปีหลายปี
ที่แม่ปฏิญาณได้ไหม
ค่ะ ตั้งแต่ลูกเล็กๆที่ไปทำบุญตรงไหนตรงไหนลูกเต้าพาไปเที่ยวสถานที่ตรงไหนที่เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆ ไปตรงไหนก็ไปขอคำเดียวนี่แหละ
ไม่ได้ขอให้ร่ำให้รวย
ไม่มันเป็นเพราะอะไรก็ ทำไมกูไม่รวยวะกูทำไมไม่ขอให้รวยวะ
ผมก็เหมือนกัน
ขออย่างเดียวคือขอให้มีสติปัญญามีดวงตาเห็นธรรม
นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่เรา
ขอให้เห็นธรรมอย่างอัศจรรย์แค่นั้น
ฝังไว้ในสัญญาเดิมอย่างผมตอนที่ผมยังไม่เข้าหาธรรมนะแต่ผมก็สวดมนต์ไหว้พระเนาะ
ค่ะ
ผมไปไหว้ปฐมเจดีย์ตรงไหนผมก็ขอให้ลูกได้ประสบผมไม่ได้ขอให้ตัวเองรวยนะผมขอแค่ขอให้ลูกประสบความสำเร็จทางโลกและทางธรรมผมขออยู่แค่เนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไปไหว้พระไปทำใส่กฐินพระป่าตรงไหนก็ได้ขอให้ลูกประสบความสำเร็จทางโลกและทางธรรมแต่มันไม่เคยประสบความสำเร็จทางโลกเลย จนหันหน้ามาหาทางธรรมก็ทิ้งตรงนั้นไปเลยก็มาขอให้ลูกได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนพุทธเจ้าเห็นแล้วลูกจะช่วยคนต่อไปนะ มันคือมันวางแล้วเพราะว่าเราไม่ประสบความสำเร็จแล้วแล้วเราเดินทางธรรมเนี่ยไม่มีวันที่เราจะประสบความสำเร็จทางโลกแต่ตอนนี้ผมประสบความสำเร็จทางโลก
ค่ะ
มันอาจจะไม่ได้หวือหวาเป็นขั้นแบบเหมือนคนอื่นแต่ผมไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนแล้วไงผมดูแลครอบครัวได้
ค่ะ
ผมไม่ได้เดือดร้อนผมมีสิ่งที่ผมเคยขาดหายไปเคยไม่เคยได้เคยผมก็มีใช้มีจ่าย
ค่ะ
มี คือมีกินมีใช้อ่ะมันไม่ได้อดอยากแล้วเรามาเส้นสูงแล้วอ่ะ
เหมือนกับแม่นี่นะ
นั่นแหละ ครับ
แก่ละ68แล้วยังมีกำลังทำการทำงานทำเองทุกอย่างพ่นยาฉีดยาตัดหญ้าทำได้หมดในสวนตัวเอง ไม่ต้องใช้คนงาน
ยังพ่นยวนยาฆ่าแมลงอยู่
ค่ะ
พอแล้วไม่ต้องฆ่ามัน
ไม่พ่นค่ะยาฆ่าแมลงพ่นแต่ยาฆ่าหญ้า
อ๋อ ไอ้นั่นใช่
ค่ะ ฆ่าแมลงไม่เอา
เพราะมันเป็นบาปเนาะเราก็รู้อยู่แล้วแหละ
ค่ะ เรายังมีกำลัง
เรา
มีกำลังกว่าเพื่อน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 ที่อยู่ด้วยกัน เพื่อนที่เคยมาอายุเท่าๆกันเนี่ยเขาเดินไม่เป็นที่เป็นทางแล้ว
อืม
เดี้ยงแล้ว
อืม
ทำงานไม่ไหวก็มีแต่เราก็ยังมีพลังตรงนั้นอยู่ คือคิดว่ามันก็คงที่เราไปทางนี้
ครับ ก็ดีแล้วแม่ชีวิตมันไม่เที่ยง
ค่ะ
ทรัพย์สินเงินทองมันก็ไม่เที่ยง
ค่ะ
เราก็หากินอย่างสุจริต
หากินถึง จนกว่าเราจะไม่
ใช่
มีชีวิตอยู่
ครับผมอย่างผมอะผมก็สอนธรรมะเลี้ยงชีพแค่นั้นแหละผมก็ถือว่ามันเป็นอาชีพสุจริตไม่มีข้อห้าม
ค่ะ
กฎกติกาตรงไหนเพราะใครจะไม่ให้ผมช่วยชี้ทาง แทงลึกๆไปอ่ะดับ ความสึกการสืบต่อของมโนวิญญาณนะดับอุปทานตรงนี้ทำลายวิชาตนาเขาก็ต้องเสียสละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะผมก็เสียสละที่ไปช่วยแล้วก็รับพลังงานลบมาบางคนนะ
ค่ะ ค่ะเข้าใจเข้าใจหมดทุกอย่างแหละค่ะ
หนักเบาบ้างไม่เท่ากัน ใช่แต่การที่ผมบรรยายคลิปไปสอนอธิบายไปนะก็เขาก็รับไปเถอะตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้ถือว่ามันเป็นผมก็เปิดช่อง มีรายได้นิดหน่อยให้ลูก เราไม่มีอะไรให้ลูกก็ให้ลูกเขาได้เอาไปต่อทุนต่ออะไร
ค่ะ
แค่นั้น มันก็อยู่แค่นี้แหละ เราก็ไม่ได้ว่าจะทิ้งโลกไง บางอย่างเราก็ต้องทำเนาะจนถึงนาทีสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเห็นทำแล้วทิ้งโลกมันไม่ใช่มันคนละเรื่องแบบนั้นน่ะ
เรา เราต้องเลี้ยงชีพเรา
อืม นั่นแหละ ก็โอเคมีอะไรที่จะถามผมไหม
ไม่มีค่ะ
อืม ตอนนี้ก็ หมดแล้วนะไม่ได้
ค่ะ
หลงเข้าไปในอะไร